การแบ่งแบบ meiosis เป็นต้องเป็นการเซลล์สืบพันธุ์โดยมีการเปลี่ยนตัวของในเซลล์เพียงครั้งเดียวแล้วเกิดการแบ่งเซลล์สองรอบคือ meiosis หนึ่งและ meiosis สองรอบบอกกับ meiosis หนึ่งจะมีการแยกคู่โครโมโซมออกจากกันทำให้จำนวนโครโมโซมภายในเซลล์ลดลงครึ่งหนึ่ง ส่วนรอบที่สอง meiosis สองจะมีการแยก sister chromatid ซึ่งจะคล้ายกับการแบ่งการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสดังนั้นในรอบที่สองนี้จำนวนโครโมโซมภายในเซลล์จะเท่าเดิม การแบ่งเซลล์แบบ meiosis มีดังนี้โคเฟสวันเยื่อหุ้มนิวเคลียสสลายไป นิวคลีโอลัสสลายไป เซนทริโอลแบ่งตัว และแยกไปทั้งสองข้างของเซลล์โครมาตินขดตัวจนเริ่มเห็นเป็นแท่งโครโมโซมมีการเข้าคู่กันของฮอโมโลกัสโครโมโซมทำให้โครโมโซมแต่ละคู่มีสี่โครมาติด และเกิดการคล้ายกันของ non-sister chromatid เรียกว่าการ crossing over ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนโครโมโซมทำให้มีความหลากหลายของพันธุกรรมในเซลล์ลูกที่จะเกิดขึ้น Metaphase one โครโมโซมจะขดตัวสั้นและฮอโมโลกัสโครโมโซมมาเรียงตัวตรงกลางเซลล์ Anaphase one แยกฮอโมโลกัสโครโมโซมที่อยู่เป็นคู่ออกจากกันไปยังแต่ละข้างของเซลล์ โดยแต่ละโครโมโซมยังมีสองโครมาติดอยู่ Telophase one สร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียสขึ้นมาใหม่โครโมโซมคลายตัวออกในระยะนี้จำนวนโครโมโซมลดลงจากเดิมครึ่งหนึ่งแล้ว หลังจากระยะนี้จะมีการแบ่งไซโทพลาซึมและเปลี่ยนเข้าสู่ระยะ meiosis ทูต่อไปเรียกว่าระยะอินเตอร์ไคนีซิสโดยจะไม่มีการจำลองตัวของโครโมโซมโกเฟทูเยื่อหุ้มนิวเคลียสสลายไป นิวคลีโอลัสสลายไป เซนทริโอลแบ่งตัว และแยกไปทั้งสองข้างของเซลล์โครมาตินขดตัวจนเริ่มเห็นเป็นแท่งโครโมโซม Metaphase two โครโมโซมจะขดตัวสั้นและมาเรียงตัวตรงกลางเซลล์ Anaphase two เส้นใยสปินเดิลจะดึงแต่ละข้างของโครโมโซม sister chromatid ให้แยกออกจากกันไปแต่ละข้างของเซลล์ Telophase two เส้นใยสปินเดิลสลายตัวสร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียสและนิวคลีโอลัสขึ้นมาใหม่ โครโมโซมคลายตัวออกเป็นเส้นใยโครมาตินเมื่อสิ้นสุดการแบ่งเซลล์แบบ meiosis จะได้เซลล์ลูกสี่เซลล์โดยแต่ละเซลล์มีโครโมโซมครึ่งหนึ่งของเซลล์ตั้งต้น และมีพันธุกรรมที่หลากหลายแตกต่างจากเซลล์ตั้งต้น